โอ้โห จบที่ สามสิบ นะฮะ เกลือมากๆ ช่วงนี้ CoinMaster ทำไมมันเป็นแบบนี้ GM โอเค ก็มาอยู่ในเกม CoinMaster นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี FC สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านผู้ชมด้วยนะครับผม มาพบกับผมอีกแล้วครับกับ Shadow SD1 นะฮะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาทำภารกิจเช่นเดิมนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันเกลือมากๆนะฮะ เกลือจนแบบว่าอยากจะเปลี่ยนเกมเล่นนะครับผม <laughs> ก็พี่ก็มีเกมมาแนะนำหนึ่งเกมนะครับ เออ มีเกมมาแนะนำหนึ่งเกมนะฮะ เป็นเกมที่คล้ายๆกันนี่แหละ หมูหมูเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ดูดิครับโดนปล้น ครับ เบื่อกันหรือยังฮะกับการปล้นครับผม โอ้โห อะไรเนี่ย แจกขนาดนี้ แต่มันเกลือนะทุกคน เบื่อกันหรือยังกับความเกลือของเกมนี้นะครับ ทุกคน เราจะย้ายเกมไปเล่นเกมใหม่กันดีหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเกมเกมนั้นก็ชื่อเกมว่า Happy Hog นะครับผม พี่ได้โหลดมาแล้วนะนี่ฮะ สีเหลืองๆข้างล่างเห็นไหมทุกคน Happy Hog นะครับผม นั่นก็คือเกมคนเลี้ยงหมูนั่นเองครับ Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเกมนี้ฮะ Happy Hog H O G Hog นะครับผม ก็ได้โหลดมาครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เปิดนะครับ วันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะฮะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับผม โอเค มา ไปปั่น spin กันดีกว่าครับผม อะไรเนี่ย One Busty Pack อืม ไม่เอาอะครับ เกลือครับ ทุกคน เออ ดูดิ เกมมันแบบกิจกรรมเยอะจริงนะ แต่แม่งเกลือทุกคน เล่นยังไงก็แบบหมด เล่นยังไงก็หมดตูดนะฮะ หลังจากวันนี้นะ ถ้าถ้ามันเกลือมากๆนะ พี่จะเล่น CoinMaster น้อยลงนะฮะ ไปเล่นเกม Happy Hog นะฮะ ก็คือ Happy คนเลี้ยงหมูนั่นเอง น่าจะสนุกกว่านะฮะ แล้วก็เกมนี้ Happy Hog เนี่ย เอ่อ น้อง เอ่อ นีโอนะครับผมได้ชวนพี่ไปเล่นนะครับ โอ้โห สองจุดสอง ล้าน โอ้โห พอบอกว่าจะไปเล่นเกมใหม่มันก็ให้พี่อะครับ สองจุดสอง ล้านนะครับ เกิน เออ อะไรครับเนี่ย อืม โอเค วันนี้จะหาเงินสร้างบ้านแล้วก็เอาเงินไปเล่นภารกิจนี่ฮะ ไวกิ้งนะครับผม ชนเผ่านะครับ กลับมาอีกแล้ว ภารกิจเกลือกลับมาอีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเค ไปดู เอ่อ น้อง เอ่อ อะไรเนี่ย โอ้ ไม่ ยังไม่มีนะครับ ไม่มี เอ็กซ์ พี ให้น้องเลยนะฮะ ไปดูในทีมก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ส่งความช่วยเหลือไป มีคนบอกว่าพี่มีคนส่งจานสีให้ด้วยในเกม จริงเหรอ อ๋อ นี่ไง มีคนส่งเรนนี่ถนัดซ้าย อ๋อ ฉันช่วยหาแบบนี้ มีคนส่งให้เหรอ มีปะ มีจริงเหรอ มีคนส่งเรนนี่ถนัดซ้ายจริงเหรอ พี่ว่ามันหายากนะ สวัสดีสาวสวยครับผม สวัสดีพิตตี้ทุกคนนะครับ เออ มีสาวสวยอยู่ในทีมด้วยเป็นไง อ๋อ บริจาคไปครับผมหนึ่งใบนะครับ อืม โอเค เออเดี๋ยวขอพิมพ์กันนะครับ สวัสดีทุกคน ทุกคน ช่วงนี้เกลือไหม <laughs> ช่วงนี้เกลือไหม เกลือมาก เกลือ <laughs> จนอยากจะย้ายไปเล่นเกมใหม่ <laughs> เกลือจนอยากจะย้ายไปเล่นเกมใหม่นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ชักชวนนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็พี่แนะนำเฉยๆนะครับ เกมหมูนะ ไปเล่นเกม คนเลี้ยงหมูไหม เกม ชื่อเกมว่า Happy นะครับ Happy คนเลี้ยงหมู H A P P Happy Y H U G Hug นะครับผม ไปปั่นสปินกัน มันจะเกลือไหมปะทุกคน ไปปั่นสปินกันครับ ว่ามันจะเกลือไหม ไปปั่นสปินกันมาถ้าเกลือนี่พี่จะ <laughs> ย้ายนะครับ แต่ว่าไม่เกลือพี่ก็อาจจะเล่นเล่นเล่นอยู่นะฮะ แต่ก็จะเล่นน้อยลงนะฮะ อาจจะไปเล่นเกมคนเลี้ยงหมูนะครับผมทุกคน เออปะขอดูครับวันนี้จะปั่นสปินได้เท่าไหร่ โอ้โหสี่สิบนะฮะ จัดไปดิครับ สี่สิบ ไปเลยครับ let's go โอ้โห เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นไปปลุกน้องฟ็อกซี่ก่อน ปลุกน้องฟ็อกซี่ก่อนดี เออ ไปไปปั่นสปรินกัน สี่สิบ ไป let's go ดูสปรินมีแค่สามร้อยอะทุกคน น้อยจัด เออ มา เออ เออ มา เออ มาได้หกสิบสปรินนะฮะ วันนี้มาลุ้นค้อนค้อนสายฟ้ากันนะครับผม ไป let's go วู้ฮู้ค้อนมาอีกแล้ว รู้สึกว่าพอเราบอกว่าเกลือนะฮะ มันก็จะเอ่อ <laughs> ทำให้เราแบบได้รางวัลเยอะๆเนาะ ไป let's go เกลือเหมือนเดิมทุกคน อืม let's go คูณสี่สิบค้อนมา มาร้อยเจ็ดสิบไป ถ้าเกลืออีก ฉันจะไม่เล่นแล้วนะย่าอือมา ยังไม่เกลือ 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 ฮู้เออค้อนมาเอ๋พอบอกว่าเกลือให้รางวัลจังเลย ภารกิจที่แล้วนี่โคตรเกลือนะทุกคนแบบสุดจะเกลือเลยอะบอกเลย น้องๆนี่เสียกันไปเป็นห้าหมื่นล้าน กันนะเออใช้เงินเยอะมาก มานะทุกคน ดูดิ พอเรา spin น้อยก็ให้เราแบบได้เอาได้เอาเนาะพอเรา spin เยอะดูดิค้อนมาอีกแล้ว พอเรา spin เยอะก็กินเราเอากินเราเอาอย่างเดียว เกินปะทุกคนเจมก็เกินนะ เออโอ้พี่วันนี้พี่มาประกาศศึกกับ GM นะฮะ ว่าถ้าเกลือขนาดนี้เราจะไม่เล่นนะฮะโอ้มาเลยฮะบอกว่าเกลือมันมาเลยเห็นไหม มันกลัวเราเลิกเล่นนะฮะ <laughs> มา มา ขอขอทุกดอกมาเอ้า ไม่มีเหรียญเฉย ยังมีคนเล่นอยู่อีกไหม เอ่อน้องนีโอนะครับได้ชวนพี่ย้ายไปเล่นเกมคนเกมคนเลี้ยงหมูนะฮะเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นดูนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปให้น้องๆดูนะครับว่าแนะนำเกมเออเกมเป็นยังไงนะครับผมเออ เกมมันเป็นยังไงบ้างระบบเกมนะครับผมแนะนำการเล่นนะฮะ ดูดิครับบอกว่าเกลือมันให้ค้อนเราเอาค้อนเราเอา เห็นไหม เอ๊ะกลัวเรามันกลัวเราเลิกเล่นไงเออ นี่ไงดูดิเกินป่ะทุกคน เกินดูดิ ดูดู ให้เราเอาให้เราเอาเลยโธ่ ไปสร้างบ้านกันดีกว่ามั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสปินสักหน่อยนะ อือ ของกำลังขึ้นนะฮะขอสปินก่อนนะฮะ ของกำลังขึ้น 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 โอ้โหดูดิทุกคนสปินหมดแล้วอะ <laughs> คูณแค่สี่สิบนี่แต่ก่อนนี้คูณแบบ คูณสิบคูณยี่สิบคูณสี่สิบนี่คือชิวๆมากค้อน จะมา บ้านใครอ่ะปุ๋ย ใช่เพื่อนไหมฮะ โอ้ไม่มีโล่นะขอโทษที ดูดิครับ ดูแค่สปินแค่หลอดสองร้อยห้าสิบนี่ก็ยากแล้วไป โอ้โห เกลือ ไป มาดูมา ให้ใหญ่เลยกลัวเราเลิกเล่นนะฮะ ดูดิสปินทีละยี่สิบเอา ให้มันหมดไปเลยเอา เออดูเกลือดูความเกลือของมัน ดูความเกลือของมันดู ดูทุกคน อ๋อฮะบอกว่าเกลือมันก็เอาหมูมาให้เห็นไหม มันเหมือนมันดักฟังเราอะ <laughs> อาจจะคิดเองก็ได้นะ มาขอปล้นนะครับผมน้องอะไรไม่รู้ น้องวัชระชัยอะไรเนี่ยวัดวัด วัฒนชัยเหรอวัดวัฒชัย อ่านชื่อไม่ออก <laughs> โอเค ไป น่าจะหมดนะทุกคน ปินอะปินน่าจะหมดนะทุกคน มาสองเด้งมา เกลือจัดจัดนะครับ เออ มันเกลือขึ้นทุกวันทุกวันนะเกมนี้นะทุกคน เล่นอะไรก็แบบมันกินหมด มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่มันเอาคืนมาทีเดียวเหลือยี่สิบสปินจัดไป หายไปเลย โอ้โห ยังให้คอนมาให้มาทำไม หลอดไม่เต็ม พอทุกคนเกลือ จบแล้ว จบแล้วความเกลือ จบแล้ว รับสปินอีก เออ แจกเข้าไป แจกไปก็เท่านั้นนะครับ มันเกลือครับทุกคน อืม <coughs> อืม มา คูณสามเหรอ มา ให้ค้อนมาอีก อือหือ ใครอยากโดนตีบ้านนะ ใครอยากโดนตีบ้านนะ เออ ใครนะ เดี๋ยวกันพี่จำชื่อไม่ได้ พี่ขอดูก่อนนะ ว่าใครอยากโดนตีบ้าน ชนะสุกัสสุภาพรเหรอ อืม ใครเนาะ ใครอยากโดนตีบ้าน นี่ไง คนนี้ไง อยากโดนตีบ้าน <laughs> ก็มาดีครับ อ้าว ไม่สร้างบ้านเฉย โอ้ เกลือ เกิน เกิน ไม่สร้างบ้านเหรอ วีรพัฒน์ วีรพัฒน์ พี่จำชื่อไม่ค่อยได้นะ แต่พี่จำรูปได้ วรการอ่ะ วรการอยากโดนตีบ้านเหรอครับ อ้าว วรการบ้าน อ้าว บ้านไม่มีตี <laughs> โอ้ย นึกว่าบ้านตีมีบ้านโถเอ้ย วรการ ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครอยากโดนตีบ้านอีก มงคล มงคลเหรอ <laughs> มงคลเหรอ โอ้โห มงคลไม่มีบ้านว่ะทุกคน เกิน ไม่ไหวแล้ว ตีบ้านบอทแล้ว ไม่ตีบ้านใครแล้ว ไม่มีใครสร้างบ้านเลยทุกคน ไม่ใจเลยอ่ะ เออ ไม่ใจเลยทุกคน เออ เออ แย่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  น่าจะจบ ไม่มีอะไรนะ สปินก็หมด สปินก็จะหมด ลงเพียงเท่านี้นะฮะ อ้อ โอ้โห ค้อนมาอีก คูณได้แค่สาม มันจะเอาอะไรมากล่ะครับ GM คุณ GM โอ้ คุณ GM คุณ GM หมดแล้วครับ สปิน เรียบร้อย ให้มาทำไมเนี่ยแค่นี้ เฮ้อ เกลือนะทุกคน เซ็งอ่ะ เซ็ง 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 เริ่มเซ็งแล้วอ่ะ เกลือจัด เล่นยังไงก็ไม่เข้า เข้ามือ กดช่วยเหลือไปครับ โอเค มา ไปสร้างบ้านกันดีกว่านะครับผม ปิ้นหมดแล้ว <coughs> สร้างบ้านกันดีกว่ามา ขึ้น บ้านใหม่เลย บ้านหลังที่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม ฮู้ฮู้ ยุคหินน้ำแข็ง โอ้ดูดิ ทุกวันนี้เกลือมากๆอะทุกคน แย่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 เกมนี้แย่มากๆ โอ้ดูดิ อะไรก็ไม่ค่อยมานะทุกคนนะ เออ สปินมาให้อีก มาเข้าเท่านั้นนะแป๊บเดียวก็หมดเหมือนเดิม ปั่น เกลือนะครับทุกคน เงินเหลืออยู่เท่าไหร่ห้าพันล้าน โลมาอีก เกลือจัดๆ อื้อหือ อ้าวหมูมาเฉย เฮ้ย แย่นะทุกคน ใครชื่อแบมเนี่ย แบมแมมแมม แมมหรือแบม ปล้นแบบ perfect ไปดีครับ โอ้แต่ก็เท่านั้นนะครับ คูณแค่ห้า เออ บ้านน้องมีอยู่สี่สิบเอ็ดล้าน เออ เกลือทุกคน ไม่หวัดไม่ไหวเลยอ่ะ ช่วงนี้เกลือมากๆ เซ็ง เซ็งเซ็ง สปินก็ไม่มีเล่นนะฮะ สปินก็ไม่มีจะเล่นนะครับทุกคน มันเหมือนบังคับให้เราเติมอ่ะทุกคนนะ เออ เกมแบบ เกมมันกอบโกยเกินไปอ่ะ บ้านใครทวีวัฒน์บ้านใครเอ่ย อืมโอเคบ้านเป็นหนึ่งจอ เกมมันกอบโกยเกินนะครับ เออ มันจะให้เราเติมอย่างเดียวอ่ะทุกคน ไม่เติมก็เล่นไม่ได้ หลอดจะเต็ม หลอดจะเต็ม มันก็แบบว่าไม่ให้เราหลอดเต็ม ก็อยากทำให้เราอยากเติมนะ เออ เนี่ยอย่างเงี้ยหลอดแค่สองร้อยห้าสิบเนี่ย ยังไม่เต็มเลยทุกคนคิดดูดิ อ่าปล้นบ้านน้องนีโอนะฮะเนี่ย น้องนีโอคนนี้นะครับ ที่ชวนไปเล่นเกม เอ่อ Happy Hug นะครับ เกม อ่า Happy คนเลี้ยงหมูนะ เออ ก็ <coughs> ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ ก็เชิญชวนเลยนะครับ ลองไปเล่นเกมใหม่ๆดูมั่งนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับ หรือว่ามีใครเล่นอยู่แล้วก็มาเจอกันได้นะครับ ในเกมนะฮะ เดี๋ยว add เฟซพี่ไว้เลย เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะครับ เกม Happy Hug ยังไม่ได้สร้างฟาร์มนะครับผม ได้ข่าวไว้ว่ามันแจ้งเพื่อนได้ด้วยเนาะ เออ นะครับ อืม มาปั่น spin ไป โอ้ดูดิให้โลมาให้มาเพื่อ ยังไงก็ spin ก็จะหมดอยู่แล้ว อ่ะ ดูดิ ให้ค้อนมาอีกหลอดยังไม่เต็มอะครับ หลอดแค่สองร้อยห้าสิบ โอ้ เกลือ ทุกวันนี้มันเกลือมากๆ ทุกคน เกลือจนแบบว่าไม่อยากจะเล่นเลยอะ โอเค ไป เอ่อ เปิดของขวัญกันครับผม เปิดเปิดของขวัญ มีคนส่งมาให้ไหม ไม่มีเลย ไปดูล่างสุดแล้วกันนะครับ ไล่จากล่างสุดลงมานะครับ มีมกคลินนะครับผมส่งมาให้ มีแล้วนะครับ น่าจะมีหมดแล้วนะฮะการ์ดพวกนี้นะครับ นอกจากการ์ดที่มาจากบ้านหลังใหม่นะฮะบ้านร้อยหกสิบมีแล้วนะครับทิดโย่ง มุคลินนะครับ มุคลินส่งมาเยอะมากนะ ล่องแม่น้ำนี้แต่ก่อนหายากนะ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับ ตอนนี้บ้านร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอ่ามงคลเอ้ยมหาเฮง เออโอดขี้ฉามีแล้วนะครับ มงคลเอ้ยมหาเฮงนะครับ อือโอ้วัวศักดิ์สิทธิ์มีแล้วนะครับ ไปต่อมหาเฮงหลายใบมากครับผม ปูอีมูมีแล้วนะครับ นกอีมู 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 โอเค โอ้ราชาวรัสมีแล้ว มหาเฮงหูเยอะมากๆนะทุกคนส่งมา กวางมีแล้วนะครับ กวางมีแล้ว ส่วนใหญ่จะมีหมดแล้วนะครับ เออ เออ ผู้พิทักษ์ปะการังมีแล้ว มหาเฮง มหาเฮง ชื่อนี้ดูแบบดูเป็นมงคลมากนะ <laughs> มหาเฮง มหาเฮงไปเล่นเกมเลี้ยงหมูกันไหม <laughs> มุกลิน ก็พี่ได้ชวนชวนหลายๆคนไปแล้วนะฮะ ชวนเข้ากลุ่ม เฟซบุ๊กคนเลี้ยงหมูนะครับ เออ น่าจะเป็นเกมที่กำลังมาแรงนะฮะ เพราะว่าเกมมันขึ้นแท่นของ มาอยู่ติดอันดับ top สิบของ เอ่อ Play Store นะครับ เออ อยู่ใน ถ้ากดคนกดเข้าไปโหลด Play Store ใช่ไหมเข้าไปตรงเกมใช่ไหม มันก็อยู่หน้าหนึ่งในไอระดับเกมที่หนึ่งในสิบเลยครับ เกมที่กำลังมาแรงนะฮะ เออ ติดหนึ่งในสิบเลยเกมนี้นะครับ Happy Hug หรือว่าคนเลี้ยงหมูนั่นเองนะครับ โอเค น่าจะไม่มีการ์ดใหม่แล้วนะฮะเนี่ยเป็นการ์ดเก่านะ แต่ว่าหายากนะทุกคน เออ หายากอยู่ เนี่ยน้องสุวรรณนะครับ สุวรรณไปเล่นเกมใหม่ไหมเนี่ยมัมมี่นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยมงคลนะครับ มัมมี่อีกแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน ก็พี่มาเล่นก็เล่นเฮสปินหมดแล้วก็มาแนะนำเกมด้วยนะครับ เออ เกมใหม่นะครับทุกคน โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พี่ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คงไม่มีอะไรนะครับ ลาไปกับการปิดเอ่อเปิดการ์ดแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม กับเกมใหม่ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย